สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับข่าวถอดรหัสครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณกลุ่มปราสาทตาเมือนกำลังร้อนระอุอีกครั้ง หลังฮุนมาเนตเตือนว่าการปิดพื้นที่ปราสาทอาจนำไปสู่อันตราย อาจารย์รัฐครับ เกมนี้กัมพูชากำลังเล่นยุทธศาสตร์อะไร และไทยมีเครื่องมืออะไรรับมือครับ
อาจารย์รัฐค่ะ นี่คือสงครามยุคใหม่ค่ะ ไม่ได้สู้กันด้วยอาวุธ แต่ด้วยข้อมูลและความชอบธรรม เรามาวิเคราะห์คมเขี้ยวของแต่ละฝ่ายค่ะ
คมเขี้ยวของกัมพูชาคืออะไรครับ
อาวุธหลักของเขาคือการรุกในโลกดิจิทัลและเวทีระหว่างประเทศค่ะ ปักหมุด Google Maps พบว่าหมุดของปราสาทตาเมือนธมถูกย้ายไปปักในเขตประเทศกัมพูชา ผลักดันสู่มรดกโลกยูเนสโก พยายามขึ้นทะเบียนกลุ่มปราสาทตาเมือนแต่เพียงฝ่ายเดียว เป้าหมายคือสร้างความจริงชุดใหม่ในโลกออนไลน์และในเวทีสากลค่ะ
เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตนเอง แม้จะไม่มีหลักฐานทางแผนที่ชัดเจนเหมือนคดีเขาพระวิหารครับ แล้วคมเขี้ยวของไทยในการตอบโต้คืออะไรครับ
คมเขี้ยวของไทยคือความเป็นจริงในพื้นที่ หรือการควบคุมพื้นที่โดยสมบูรณ์ Effective Control ค่ะ ปราสาทตาเมือนธมขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของไทยตั้งแต่ปี 2478 ก่อนกัมพูชาได้เอกราชเสียอีกค่ะ และที่สำคัญ ประเทศไทยมีอำนาจรัฐเหนือพื้นที่อย่างเบ็ดเสร็จ ทั้งการบริหารจัดการ ดูแลรักษา และควบคุมการเข้าออก
ความได้เปรียบนี้ส่งผลต่อเกมในเวทีโลกอย่างไรครับ
ทำให้ยุทธศาสตร์กัมพูชาเจอกับอุปสรรคใหญ่ค่ะ การควบคุมพื้นที่ของเราจำกัดโอกาสที่กัมพูชาจะสร้างหลักฐานสนับสนุนในพื้นที่ทำให้คำขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกของเขาอ่อนแอลงมาก พูดง่ายๆ คือ Hard Power ของเรากำลังคาน Soft Power ของเขาค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรครับอาจารย์
นี่คือสงครามเย็นทางวัฒนธรรมและการทูตค่ะ กัมพูชาพยายามรุกในโลกดิจิทัล ส่วนไทยยึดความได้เปรียบในพื้นที่จริงค่ะ ตราบใดที่ไทยยังคงรักษาการควบคุมพื้นที่ไว้ได้ การเปลี่ยนแปลงสถานะก็เป็นไปได้ยากมาก ทางออกสุดท้ายจึงเป็นการกลับมาเจรจาผ่านกลไกทวิภาคี JBC ค่ะ
ท่านผู้ชมคิดว่าความจริงบนแผนที่ออนไลน์กับการควบคุมในพื้นที่จริง อะไรสำคัญกว่ากัน ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ